คนอยากให้สอนแต่งตาลุคนี้ได้เลยจัดให้อันนี้แต่งไปออกงานได้เลยนะคะ ติดทนมากๆใช้
เรายัง
eye palette เดิมนะคะ เป็นโทนน้ำตาลคือจะใช้สีน้อยมากๆ อย่างแรกใช้ สอง สีนี้ลงเป็น base ก่อนทั้งเปลือกตาบนแล้วก็หางตาล่างทาออกมาให้มันยาวกว่าหางตาจริงหน่อยนะคะแล้วก็ใช้สีเข้ม
แล้วก็ใช้
สอง สีนี้ผสมกันทาไปที่ชั้นพับตาแล้วก็หางตา จริงๆเวลาแต่งตาเราจะ layer สีแค่ประมาณนี้เลย แล้วก็ติดเทปตาสองชั้น อันนี้เป็นของจีนนะคะ มันแอบหาซื้อยากนิดนึงแต่ว่าทุกคนลองแคปรูปไปหาดูได้กรีดอายไลเนอร์เราจะใช้เป็นแบบ pencil นะคะ เวลาเขียนเราจะเริ่มจากประมาณกลางตาแล้วก็ค่อยๆลากออกมา คือเราจะแบบว่าลากเข้าลากออกลากเข้าลากออกเนี่ย เพราะถ้าเกิดว่าลากออกอย่างเดียวรู้สึกว่ามันแอบยาก
เขียนค่อนข้างยาวนะคะ ประมาณหางคิ้วเลย แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเขียนทับไปอีกรอบนึงให้มันฟุ้งๆ มันจะดูละมุนมากขึ้น เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้ ช่วงนี้คือ no more mascara ดัดขนตาแล้วก็ติดขนตาปลอมเท่านั้น เราจะติดขนตาใต้ขนตาจริงนะคะ อันนี้ทุกคนแคปได้เลยรุ่นนี้สวยมากๆ
น้องเป็นแบบไม่มีกาวในตัวนะคะ เวลาที่เราป้ายกาวไปทุกคนเอากาวไปป้ายที่ขนตาจริงทำแบบในคลิปก่อนนะคะ แล้วก็วางลงไปแล้วก็หนีบแบบนี้มันจะทำให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมอะหนีบแบบสนิทกันแล้วขนตาปลอมของเรามันจะไม่ตก
ถ้าอยากให้แต่งตาดูลุคแบบ glam ๆต้องติดขนตาแบบทรงประมาณนี้ เสร็จเราใช้สีน้ำตาลเข้มมาทาที่โคนขนตาล่างนะคะ แล้วก็ทำ dolly eye วิธีทำ dolly eye เรามีทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแบบละเอียดไว้แล้ว ถ้าใช้พวก dolly eye maker ที่เป็นเนื้อครีมพยายามลงแบบฝุ่นทับนะคะ มันจะลดการเป็นคราบได้ดีมาก เสร็จแล้วอันนี้เป็น option เสริมนะ ใครจะใช้มาสคาร่าปัดขนตาแบบปลายๆขนตาอีกทีหนึ่งก็ได้ มันจะทำให้ขนตาเราอะมันดูชัดมากขึ้น แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วย ปกติเราแต่งตา matte ไม่ใช้ shimmer นะคะ แต่ว่าลุคนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่ม shimmer มันจะทำให้ดู glam มากขึ้น เล่นแสงมากขึ้น แต่ว่าจริงๆ glitter อันเนี้ยก็จะไม่ได้หนักมาก อย่าลืมไฮไลท์หัวตานะคะ แล้วเราจะใช้ blush on สีชมพูนมแบบนี้ทับทุกอย่างไปอีกรอบนึง มันจะทำให้ตาเราดูละมุนมากขึ้น เราแต่งลุคนี้บ่อยมาก เคยแต่งนานสุด สิบสอง ชั่วโมงแต่ตายังแน่นอยู่เลย ทุกคนลองไปแต่งตามได้